ขอบคุณมากครับผมขอบคุณสำหรับการสนับสนุนการเดินทางนะครับผมตอนนี้ครับผมก็หลังจากที่เราหาทางเข้ามาเมื่อกี้นะครับผมตอนนี้เราเจอแล้วที่เพื่อนๆบอกว่าร้านเจ๊อ๋อยลุงหมึก15
ครับ
บาททุกอย่าง
เฮ้ยในอินเทอร์เน็ตมัน10 บาทว่าน่าจะของ
ของขึ้นเดี๋ยวลองไปดูไหมว่าร้านนี้เป็นยังไงบ้างเรากินคนละเมนูไหม
ขึ้น ได้ลองก่อน
ลงมาเลยไป พี่ไป
กะเพราดีกว่านะ
พี่กะเพราหมูเหรอมั้ง
กะเพราหมูป้า
เอากะเพราหมูจานหนึ่งครับแล้วก็
เฮ้ยผัดซีอิ๊วมีนะ
เฮียผัดซีอิ๊วเยอะไอ้สัส ผมเอาไอ้นี่ดีกว่าผมว่าผัดซีอิ๊วแล้วก็ข้าวไข่เจียวผัดซีอิ๊วหมูครับ
มีแต่ไก่จ้ะ
เอาผัดซีอิ๊วไก่ครับ
ไม่ได้นะ
แล้วก็ข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียวครับคุณป้า
มีแต่ไข่ไก่นะ
ใช่สิ ร้านไหนเอาไข่หมูมาได้กูก็เชื่อ15 บาททุกเมนู
เปิดกี่โมงครับป้า
เนี่ยเดี๋ยวสักพักป้าก็ปิดแล้วจะเปิด7 โมงเช้า
7 โมง
โอ้เปิดตั้งแต่ 7 โมงแล้ว
ประมาณ3-4 โมงปิดแล้ว โอ้ยหอมมาถึงนี่เลย
เฮ้ยหอมหอม ใส่นัดขึ้นไหมเนี่ย ทำไมสูตรแรงจัง น้ำดื่มบริการตัวเองเหมือนเดิมอุทัยทิพย์
ครับ เฮ้ยไม่ได้กินน้ำนี้นานแล้วเนี่ย
ใช่
หอมฟุ้ง
อุทัยทิพย์
โอ้ยไม่ได้กินน้ำนี้ในกรุงเทพเลยครับป้า
เทพไม่มี
ไม่มีครับ
กรุงเทพไม่มีหรอก
เด็กเอาไว้ทาปากหมด
เออใช่เด็กนักเรียน
เด็ก
อ๋อเด็กนักเรียนทาปาก
ใช่
ใช่ของป้า
แล้วทาปากไปยันแก้มเลยนะ
ปากแดงๆจะไว้ใจ
ไว้ใจได้แค่
ได้กา นี่ใครไม่เคยเห็นน้ำยาอุทัยทิพย์เอาเหรอครับจริงๆมันคือหยดนิดเดียวนะแก้ร้อนในกระหายน้ำนะคุณป้านะหยดนิดเดียวแล้วมันหอมมาก
เฮ้ยถูกนะลูกโทษ40 50
อันนี้เหรอป้า
40-50 บาทเลยนะ
เฮ้ย เนี่ยแล้วมันหอมมากเลยนะ
ไม่ใช่ถูกๆนะ
โอ้ยหอม
อะไรก็ ลูก
ถือเองอะไร
เฮ้ย
มาผมถือเอง
เพื่อนมันก็ตัวมัน
ช้อนอยู่นู่นนะหนู
ไหนครับ
นู่นช้อนพี่ปูวางอยู่ตรงน้องนั่นน่ะ
มาแล้วเพื่อนไม่มี
อ๋อโอเคครับ15
นี่ไง
บาท
เยอะเหมือนกันนะ
เยอะเหมือนกันเว้ย15 บาท
ฮะโง่
เฮ้ยเยอะอ่ะ15
เฮ้ย
บาทเนี่ย
รถจอดตรงนี้นี่ก่อน ทำไมอ่ะ แล้วเหรอ
มีออกข่าวด้วยเนี่ยมติชนอันนี้คือถ่ายละครเหรอเนี่ยเขาถ่ายละครเหรอ
ไปไหนละคร
ไม่ใช่เนี่ยถ่ายละครเหรอ
หน้าของ
อ๋อ
อ๋อแต่เขาหน้าเขาแก่เฉย
พี่ไปไม่ถูกเลยอ่ะ
ไม่ผม
ขอนั่งกินไง
อ๋อเหรอ
แล้วเขาเอาคนที่แบบโบราณมานั่งกินอ่ะ
ขอนั่งกินแล้วเขาก็มาถ่ายพอดีคนนั่งกินพอดีไง
อุ้ย
เขาก็เลยถ่ายไง
อ๋อ
อ๋อ
รายการทำดียกมือให้อีกเพราะเขาไปออกรายการ
อ๋อเหรอ
ทำดียกมือให้
นู่นอยู่นู่น
อุ้ยนี่คนดังนี่
โอ้ยไม่ต้องจุดพลุไม่ต้องจุดพลุเขาคุยกัน
คนดังเลย ไม่ต้องเจ็ดปุ๊
คุยเล่นกัน
มันไม่ขึ้นสักทีอ่ะขาย15 บาท
ทีแรกป้าขาย10 บาท
ครับ
แล้วมาตอนหลังขึ้น15 บาท
โอ้วัตถุดิบมันขึ้นก็ต้องขึ้นแหละมันขึ้นเยอะขนาดนั้นขายถูกยังไงบ้า
ใช่ ก็พออยู่ได้ลูก
เหมือนช่วยชาวบ้านใช่ไหม
ใช่
ช่วยน้ำท่วม
ช่วยน้ำท่วม เราก็ท่วมด้วย
เราก็ท่วมด้วย
เราก็ไม่รู้จะช่วยใครเลยทีนี้
ไม่ต้องช่วยแล้วเรา
ต่างคนต่างท่วมอะช่วยตัวเองก่อนเมื่อกี้กูเดินมาปิดยังครับป้าไม่รู้เจ้าของแม่งไม่อยู่
เฮ้ยนี่คลาสสิกอะ
อืม
คลาสสิกนะอันเนี้ยเขาพี่ออกรายการเลยทำอะไรนะอะไรนะพี่ทำ
ทำดียกมือให้
ดียกมือให้นะครับขาย
ถ้าทำไม่ดีเขาก็ไม่ยกมือ
เขายกนิ้วแทน
เขายกตีนแทน
นิ้วโป้ง
<laughs> ยกตีนแทน
เตะเอาให้ พูดเล่นนะพูดเล่นนะ
คนไหนป้าอ๋อยเนี่ย
นี่แม่นี่ไงล่ะแม่คนสวยนี่พี่ปูป้าอ๋อย
อ๋อ อืม
ปกติหมดกี่โมงครับ
นี่ก็ขายไปเรื่อยๆก็
พี่ปูพาไปเรื่อยๆ
4 โมง
เราอย่าไปรีบร้อนละเราไม่มีผู้ชายมาจีบ
โชว์โสดโชว์โสด
ขายมากี่ปีแล้วป่ะ
นู่นไปอ่านเนี่ยอ่านนั่นเลยกี่ปีแล้วนั่นกี่ปี
30 34 35 ปี
3-4 35 ปี
ก็ไม่ขึ้นอ่ะขึ้นแค่5 บาทอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นนี่เองโควิดครั้งที่3นี่นะ
เอาเหรอ
ยกให้ลูกสาวเขาไปก็ขึ้นเป็น15 บาท15 บาทนี่มันก็ไม่ได้อะไรหรอก
15 บาทก็ยังไม่ได้นะ
ที่5 บาทก็ยังไม่ได้อะไร
ก็เราถือว่าเราไม่มีรายวันอะไรเงี้ยไม่มีเลยไม่ได้กู้ได้อะไรเข้ามาพอขายได้
อ๋อไม่มีหนี้ไม่มีสิน
ขายหน้าบ้านนะ
ไม่มีหนี้มีสินเราก็ขายได้ก็ได้มันก็ได้น้อย
มีคนเคยมาขอกินฟรีไหม
มี
มีเยอะไหม
ก็ต้องไม่เยอะหรอกแต่ว่าป้า
แต่ก็มีอ่ะ
ถ้ามาขอเงี้ยป้าจะให้สักหนสองหนแล้วหนต่อไปป้าก็จะบอกว่ามือตีนดีก็
พยายามนิดนึงไม่ใช่แบบว่ามาขออีกแล้ว
ใช่ไม่ได้พวกเด็กๆให้ไม่ว่าเด็กๆไม่ว่าให้กินไปเลยจะไม่มีตังค์ก็กินไปแต่ทางที่รู้เด็กๆอะบางทีแม่งก็ไปเล่นเกมหมด
กินได้แล้ว
แบบ
รู้สึกโลไข่หมดแล้วโหยอดเยี่ยมมากนะ
อืม
เนี่ยผมไปมา 2-3 ร้านเนี่ยคนขาย10 บาท15 บาทอารมณ์ดีทุกคนเลยนะแปลกเลยทั้งที่ขายก็ไม่ค่อยได้อะไรด้วยนะแต่อารมณ์ดีแบบอารมณ์ดีหมดทุกคนเลยเดี๋ยวไม่นานถ่ายแอบกินมาแล้วว่ะ
อืม อืม ไอ้เชี่ยหมดเลยเหรอ ว่าเดี๋ยวได้สั่งอีกจานแล้วมั้งเนี่ย
กะเพราเครื่องในไก่ไหม
เออกะเพราข้างในไก่ดีกว่าป้า
นึกว่าไอ้นี่สั่งกะเพราเครื่องในยุงนะยกเลยนะ กะเพราเครื่องในยุงไม่ได้นะ
เฮ้ยต้องถ่ายฟุตเก็บสักนิดนึงนะ
รสชาติแบบเหมือนกินน่องเรือนอ่ะ
กะเพรานั่งเรียน เฮ้ยของผมไม่นี่กะเพราข้างในไก่ผมเอาข้าวลงไปคลุกเลยนะครับกะเพราข้างในไก่คลุกเลย
เอาข้าวลงไปคลุกเลยเชี่ยทำไมน่ากินวะขอกินทีเลย
ครับ
<laughs> ดูเลย
เผ็ดนะเมื่อกี้ใส่พริกเยอะนะ
จริงไหมเนี่ยมันเผ็ดขนาดนั้นเลยวะ โอ้โหเมื่อกี้มีแต่กลิ่นพริก <laughs> เมื่อกี้เผ็ดขนาดนี้เลยเหรอวะ
ข้างในไก่พวกนี้พวกปลาหมึกอย่างเงี้ย
อันนี้อร่อย
นี่จะสั่งอีกจานเจ๊บอกเอากินนี่ให้หมดกันเถอะ
เมื่อกี้ผมแอบกินนี่มาแล้วอร่อย
แล้วสั่งเยอะๆนะเรากินไม่หมดหรอก
สูตรใหม่ผมไม่ปรุงผมใส่ซอสพริกเลย
แล้วก็บอกให้
เฮ้ยสูตรใหม่นะไม่ต้องปรุงเครื่องคลุกเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะ
คลุกเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เลยแต่ว่าชิมปุ๊บเนี่ยต้องอร่อยก่อนนะ
อันนี้หอมดีว่ะเฮ้ย
หอมดิจาน เจอสูตรนี้แล้วบาดตาย ลองดู
ลองหน่อยลองหน่อยนี่ไง
อันนี้อะไรฮะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
เอาเดมาอีกเอาไข่เจียวหน่อยเว้ยฮะอยากกินมัน2 วันแล้วเนี่ย
งาน แล้วก็บอกรัฐบาลรองรับงานรองรับทุกคนทุกคนไม่เห็นมีงานอะไรให้รัฐให้ชาวบ้านให้
เนี่ยพวกผมยังไม่มีเลย
จ่ายค่าเทอมไปก่อนนะจ่ายค่าเทอมไปแล้วเฮ้ยมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เลยอ่ะอันเนี้ย
เออผัดซีอิ๊วเหมือนก๋วยเตี๋ยวไก่เลยคุณจิมนะ นี่นะฮะ
มาไหมมาไหม
เอาดิ
ขอสองคำติดเลย
ของสองลำเตะกินเอาใจ เฮ้ยแต่อร่อยอร่อย
กะเพรากึ่นเนี่ยมันอร่อยข้างใน
มันก็นานแล้วถ่ายรูป
ไข่เจียวไข่เจียว ตบด้วยน้ำอุทัยโอ้โห
โอ้โหไม่ได้กินนานแล้วน้ำอุทัยอะ
น้ำอุทัยทิพย์หอมกึบเลย
หอม เฮ้ยผมชอบอันเนี้ยกะเพราข้างในคลุก ขอยคำ
นะ
พริกทับทิมเนี่ย
หรอ
แดงปัดเลย
แม่คลอดใต้ต้นพริกเหรอวะ <laughs> ว่าจะไหวสักกี่ปีป่ะ15 บาท
ก็อยู่กันนี้
เรื่อยๆเนาะเอาคุณกินไข่เจียวปิดท้ายหน่อย ดูเด็
ก็คุณเล่นไปแล้วอะชุดแรกอะคุณเอาไข่ไปหมดเลยอะ
5 บาท 15 บาท
ซอสพริกไม่ต้องแล้วร้อนอะ ไข่เจียวร้อนๆกรอบๆมันอร่อยอะ
เนอะ
เหมือนกินข้าวหน้าโรงเรียนจริงอะ
นะ โอ้ย แค่มานั่งเจอร้านเนี่ยก็สบายใจนะเราก็มาตามที่เพื่อนๆแนะนำมาละเอาวันนี้ขอบคุณ ป้าอ๋อยครับกับพี่ปูขอบคุณมากครับโอ้โหขอบคุณมากคือจันทร์ถึงเสาร์มาเหอะใช่ไหมวันอาทิตย์ขอหยุดวันหนึ่งไม่งั้นโอ้โหไขข้อมันไม่พอไงอ่ะขอบคุณที่แนะนำกันมานะเพื่อนครับผมเอาว่ากันเจอใหม่ปีหน้าไปขอขับรถเล่นก่อน
ค่ะ ค่ะ ใช่